อยู่ไหนเนี่ย ถ้ามีมือถือก็ดีสิจะได้โทรตาม นี่ฉันไม่รู้เลยนะว่าจะไปตามหานายที่ไหนเนี่ยสิงโต
ใจ ดวงใจ เฮ้ยทำไมฉันถึง เลิกคิดถึงเรื่องเมื่อคืนไม่ได้สักทีหึสุริยะ ฉันต้องทำยังไงวะแกช่วยฉันคิดหน่อย เร็ว
สุริยะ สุริยะ นั่นสุริยะหรือเปล่าอ่ะ
แกอย่าตอบนะ อย่าตอบนะ เงียบไว้
ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ สุริยะเห็นสิงโตไหม
เฮ้ย เฮ้ยสุริยะเฮ้ยสุริยะ แกจะไปไหนอะสุริยะเฮ้ย
สิงโต สิงโต นี่ สิงโตหยุด สิงโต นี่ นายตั้งใจหลบหน้าฉันเหรอ นี่ ฉันไม่ทำอะไรให้นายไม่พอใจหรือเปล่า
เปล่า
อย่ามาโกหก นายมีอะไรปิดบังฉันใช่ไหม นี่ ฉันว่าต้องมีแน่ๆ นายบอกมาเถอะนะว่าฉันทำอะไร
เธออยากรู้จริงๆใช่ไหมฉันจะได้บอก เมื่อคืน เธอ
สิงโต วันนี้นายน่ารักมากเลยนะ
ดวงใจ
ฮะ ฉัน จูบนาย
อืม
นางใจ จูบกับพี่สิงโต กินเสียงดังไม่ได้แต่มันได้ยิน นางฟ้านางฟ้า
แล้ว ฉันทำอะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่าอ่ะ
ก็
ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
BUGABOOINTER